ขั้นแรกเข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itemmania ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ให้คลิกไปที่ Login ล็อกอินตามช่องทางที่สมัครไว้ หากยังไม่ได้สมัครสามารถกดที่ปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่าง หรือสามารถล็อกอินผ่าน Google และ Facebook เพื่อสมัครสมาชิกและล็อกอินได้เลย เมื่อล็อกอินสำเร็จสามารถกดที่แถบค้นหาเพื่อค้นหาเกมที่จะเติม กดที่ปุ่มดูเกมทั้งหมดเพื่อตรวจสอบเกมทั้งหมดที่ทางเรามีเติม หรือกดที่เกมฮิตด้านล่างเพื่อเติมเกมที่เลือกได้เลย ในครั้งนี้ผมจะเติมเกม อาร์ โอ วี สามารถดูขั้นตอนการเติมเกมต่างๆได้ที่ปุ่มวิธีการใช้งาน สำหรับเกม อาร์ โอ วี เพียงแค่ก๊อป Open ไอ ดี จากหน้าโปรไฟล์ สามารถนำมากรอกเพื่อเติมเกมได้เลย ในครั้งนี้ผมจะเติมแพ็ค สิบสอง คูปอง เลือกช่องทางการชำระเงินตามที่สะดวก ช่องทางการชำระเงินในแต่ละช่องทางจะมีค่าบริการที่แตกต่างกันไป หากเป็นแพ็กเกจที่มีราคาที่ไม่สูง แอดมินจะแนะนำให้ใช้เป็น คิว อาร์ Cash เพื่อสแกนจ่ายได้เลย หากเป็นแพ็กเกจที่มีราคาที่สูงขึ้น แอดมินจะแนะนำให้ใช้เป็น Mobile Banking เพราะจะเสียค่าบริการเพียง ยี่สิบ บาทในทุกราคา ตรวจสอบข้อมูล ไอ ดี ให้ครบถ้วนก่อนกดชำระเงิน ชำระเงินตามช่องทางที่ท่านเลือก เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว สามารถเช็คประวัติการเติมได้ที่ปุ่มประวัติการซื้อ เบื้องต้นการเติมเกมจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที แต่ในช่วงที่เกมอัปเดตคิวจะเยอะขึ้นมากๆ อาจจะใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ลูกค้าสามารถเล่นเกมรอรับแคชเกมได้เลย